สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวจันทบุรีทุกท่าน เสียงที่ท่านอยู่นี้เป็นเสียงประชาสัมพันธ์จากตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดจันทบุรี เพื่อขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนชาวจันทบุรีทุกท่าน ให้สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง เวลาที่ออกจากบ้านและหมั่นล้างมือบ่อย เพื่อป้องกันการแพร่ระบาด โรคโควิด สองพันสิบเก้า เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและคนรอบข้าง หากท่านฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามจะมีโทษทางกฎหมาย ปรับครั้งแรก หกพัน บาท ครั้งที่สอง หนึ่งหมื่น บาท และครั้งที่สาม สองหมื่น บาท จึงประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนทุกท่าน สวมหน้ากากก่อนออกจากบ้านทุกครั้งขอบคุณครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องชาวจันทบุรีทุกท่าน เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้เป็นเสียงประชาสัมพันธ์จากตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดจันทบุรี เพื่อขอความร่วมมือจากพี่น้องชาวจันทบุรีทุกท่าน ให้สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเวลาที่ออกจากบ้าน และล้างมือบ่อยเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด สองพันสิบเก้า เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและคนรอบข้าง หากท่านฝ่าฝืนจะมีโทษตามกฎหมาย ปรับครั้งแรก หกพัน บาท ครั้งที่สอง หนึ่งหมื่น บาท และครั้งที่สาม สองหมื่น บาท จึงประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือจากพี่น้องชาวจันทบุรีท่าน ให้สวมหน้ากากอนามัยและล้างมือบ่อยทุกครั้ง ก่อนออกจากบ้านขอบคุณครับ